สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขา Physics นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตเครื่องขูดมะพร้าวแบบฝอยนะคะ ที่พวกเราประดิษฐ์ขึ้นเองค่ะ วัตถุประสงค์ของพวกเรานะคะก็คือพวกเราเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าการขูดมะพร้าวเนี่ยค่ะเมื่อก่อนจะใช้เป็นกระต่ายขูดใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะใช้เวลานานแล้วก็ แล้วด้วยนวัตกรรมใหม่ๆอะค่ะทำให้มีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีเครื่องจักรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยคิดที่จะประดิษฐ์เครื่องขูดมะพร้าวขึ้นมาเพื่อช่วยประหยัดเวลาค่ะ
ของเครื่องขูดมะพร้าวมีดังนี้นะคะ มีตุ๊กตาหนึ่งคู่ค่ะ มีเพลากลางค่ะ มีมูเล่ค่ะ มีสายพานแล้วก็มีมอเตอร์นะคะ โดยส่วนหัว ขูดมะพร้าวนะคะ ก็จะ มีไม้อ่อน ตัดเป็นครึ่งทรงกลมค่ะ แล้วก็มีตะปูค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาสาธิตวิธีการทำค่ะ
จะมาดู
ประโยชน์นะครับก็คือเลยสามารถขูดมะพร้าวได้เร็วกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ ประหยัดเวลาแล้วก็สามารถนำไปใช้จริงได้ในครัวเรือนครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเครื่องขูดมะพร้าวของพวกเราแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ